ต่อไปนะคะ เรามาดูในหัวข้อที่สองนะคะ เอ่อ ในเรื่องของ เราจะต้องระวังอะไรบ้าง เวลาที่ล้างจมูกลูก คือตอนนี้อากาศเปลี่ยน น้ำมูกมาใช่ไหม ไหนใครน้ำมูกมากดสองหน่อยค่ะ ลูกใครมีน้ำมูกช่วงนี้ ลูกพี่กัลแล้วหนึ่งค่ะ พอฝนมาปุ๊บเขาเป็นภูมิแพ้เนาะ ก็มาเลยค่ะ น้ำนม น้ำมูก ฟิตฟัด ฟิตฟัด เมื่อวานวันหยุดแพ้อากาศทั้งวันนะคะ เจอฝนเข้าไปนะคะ คือ คือพอมีน้ำมูกปุ๊บก็จะนึกถึงเรื่องของการล้างจมูกใช่ไหมคะ วันนี้คือพี่กัลอะทำคลิปเรื่องล้างจมูกมาเยอะแล้ว เดี๋ยวจะแปะไว้ให้นะคะ แต่ว่าวันนี้จะมาบอกเน้นๆเลยว่าอะไรบ้างที่เราต้องระวังในการล้างจมูกลูก ล้างจมูกเนี่ยล้างได้ตั้งแต่ลูกเล็กเลยนะ ทารกเลยนะคะ ล้างได้เลยนะคะ อ่ะ ข้อควรระวังในการล้างจมูกนะคะ ข้อแรกเลยค่ะ น้ำเกลือและอุปกรณ์ที่ใช้เนี่ยต้องสะอาดนะ อ่า น้ำเกลือเนี่ย ถ้าเป็นไปได้ให้ซื้อแบบขวดเล็ก ถ้าเป็นเด็กทารกเนี่ยใช้แบบหยอดเนาะ ก็เป็นหลอดเล็กเลยนะคะถ้าเป็นเด็กโตเนี่ยก็คือพยายามอย่า อย่าไปซื้อใหญ่มาก ให้แบบ ให้ใช้หมด แล้วก็เปลี่ยนขวดอะไรเงี้ยดีกว่า เพราะว่าอายุน้ำเกลือเนี่ย มันเปิดแล้วมันอยู่ได้แค่เดือนเดียวนะคะ แต่ทีนี้พี่กัลจะเจอว่าบางคนอ่ะเปิดแล้วบางทีปิดฝาไม่สนิท ลืม ลืมปิดฝา โอ้ โอกาสเชื้อโรคปนเปื้อนเนี่ยมันเยอะ อันนี้ก็ต้องระวังนะคะ อุปกรณ์ก็ต้องสะอาดนะคะ โดยวิธีการทำสะอาดอุปกรณ์เนี่ย ให้ล้างทำสะอาดนะคะ ด้วยน้ำยาล้างขวดนมอะไรเงี้ยค่ะ ล้างนะคะ แล้วก็ผึ่งให้แห้ง ถ้าเป็นลูกสูบยางแดง หรือลูกที่ดูดน้ำมูก เวลาที่เด็กเขาเราล้างจมูกนะ เราต้องมีการดูดน้ำมูกด้วยในทารกเนี่ย เราก็ต้องต้มในน้ำเดือดนะคะ ถ้าต้มในน้ำเดือดเนี่ย ลูกสูบยางแดง หรือลูกสูบขาวๆ หรือลูกดูดน้ำมูกเนี่ย เราต้องบีบน้ำเดือดเนี่ยใส่ไปในตรงกลางลูกด้วย แล้วพอ ต้มเสร็จนะคะ แล้วก็เอามาบีบน้ำออกให้หมด แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะ คือการทำสะอาดสำคัญ แล้วก็ต้องเก็บอุปกรณ์เนี่ยที่ล้างทำสะอาดผึ่งแห้งแล้วเนี่ย ใส่กระอับปิดฝาไว้กันแมลงจิ้งจกเศษฝุ่นนะคะ อันนี้ต้องระวัง เพราะแทนที่เราจะล้างจมูกลูกไม่ให้ติดเชื้อ ไม่ให้แบบเป็นหวัด เราอาจจะให้ลูกติดเชื้อแทนนะคะ ข้อที่สอง วิธีข้อควรระวังค่ะ เวลาที่เราล้างน้ำเกลือ ฉีดน้ำเกลือเข้าไปในจมูกลูกเนี่ย ให้สั่งน้ำมูกออกทันที อย่าไปแบบให้ค้างไว้นะคะ ไม่ให้กั้นหายใจ ให้กักน้ำเกลือไว้ กะว่าให้มันอยู่นานๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ เพราะมันอาจจะไหลย้อนกลับเข้าไปทำให้ไซนัสอักเสบได้นะคะ สาม เวลาสั่งน้ำมูก อ่า ต้องสั่งพร้อมกันสองข้าง ไม่อุดรูจมูกข้างใดข้างหนึ่ง เออ นะคะ เพราะแก้วหูทะลุได้นะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆนะคะ สี่ค่ะ เราจะไม่ล้างจมูกทันทีที่รับประทานอาหารเสร็จ ควรล้างก่อนหรือหลังรับประทานอาหารอย่างน้อยสองชั่วโมง ป้องกันการอาเจียนหรือสำลักนะคะ ห้าค่ะ ห้ามใช้น้ำเปล่าในการล้างจมูกลูกเด็ดขาด เพราะมัน ทำให้แสบโพรงจมูกนะคะ ให้ใช้น้ำเกลือเท่านั้นนะคะ หกค่ะ เวลาฉีดสลิงหรือฉีดน้ำเกลือเข้าไปในโพรงจมูกอะต้องฉีดเบาๆนะคะ ไม่พูดทีเดียวหมดแบบแรงๆอย่างเงี้ย มันเกิดการอักเสบได้ แล้วก็ระคายเคืองผนังจมูกลูกได้นะคะ และสุดท้ายนะคะ ใช้วิธีล้างจมูกให้เหมาะสมกับช่วงวัยในวัยเบบี ก็ลูกให้นอนหัวสูงห่อตัวนะคะอ่าพอเด็ก สั่งน้ำมูกได้นั่งพอได้ลูกเล็กทารกก็เนาะที่เด็กแบบยังไม่ขวบหนึ่งเจ็ดแปดเดือนเริ่มนั่งได้แล้วอ่าพูดรู้เรื่องแล้วแล้วล้างจมูกมาตลอดไม่ดิ้นไม่อะไรแล้วก็ไม่ต้องห่อตัวแล้วค่ะก็นั่งให้แม่อุ้ม เอาหลังลูกชนกับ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 หน้าอกแม่นะคะจับแล้วก็ขบตัวไปข้างหน้าแล้วก็ล้างให้ลูกนี้นะคะเด็กโตก็ไม่ต้องไม่ต้องทำอะไรแล้วก็ฝึกให้เขาล้างได้เลยนะคะคือให้เราใช้วิธีที่เหมาะสมแก่และช่วงวัยลูกจะได้ไม่ดิ้นจนสำลักหรือร้องจนสำลักนะคะหรือว่าซูดน้ำเกลือเข้าไปจนแบบเกิดไซนัสอักเสบนะคะอันนี้เป็นวิธีการล้างจมูกวิธีเราจะล้างแถมนิดนึงควรจะล้างจมูกเมื่อไหร่เอาจริงๆถ้าเด็กขังน้ำมูกได้แล้วเป็นน้ำมูกใสๆเงี้ยถามว่าต้องล้างไหมไม่ไม่ต้องนะเด็กที่โตอย่างลูกพี่กัลอย่างเงี้ยเขาก็สั่งน้ำมูกอะไรได้ก็ไม่ได้ล้างยกเว้นตอนที่เขาแน่นจมูกขี้มูกเหนียวเออถ้าแน่นจมูกขี้มูกเหนียวอย่างเงี้ยต้องล้างนะคะ ทีนี้อ่ะแล้วล้างบ่อยแค่ไหนแนะนำว่าเช้าเย็นนะคะเช้าเย็นหรือก่อนพ่นจมูกนะคะก็ล้างได้ค่ะอ่า โอ้เพราะว่าเดี๋ยวพี่กัลจะใช้เวลาในการตอบคำถามด้วยโอเคโอ้ยตอบคำถามไม่หมดนะคะคำถามเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยววันหลังมาไลฟ์อีกละกันนะคะก็ฝากติดตามพี่กัลไว้นะคะวันนี้พี่กัลขอตัวไปก่อนหกเวลาบ่ายโมงแล้วมีนัดเคสด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะขอบคุณหัวใจร้อยดวงที่ให้พี่กัลนะคะสวัสดีค่ะ